ผมจะ พาทุกท่านมาดูตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่า ADA นะครับ คนไหนที่เทรด ADA อยู่แล้วนะครับ เรามาดูด้วยกัน ADA up นะครับ หมายถึงว่า ADA ขึ้นนะครับ เราคิดว่า ADA มันจะขึ้น ADA UP ADA UP นั่นหมายความว่าทายว่ามันจะขึ้น ถ้าเกิดว่าตัวแม่ขึ้น ตัวแม่ขึ้นเท่าไหร่ ตัวลูกก็จะแรง กว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือเป็นแค่การหานะครับมาบอกกล่าวนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนตัวนี้นะครับ แต่เพียงแค่ว่ายกประเด็นให้ฟังนะครับว่าเออมันทำกันแบบไหนนะครับ ประมาณนี้ ADA นะครับ เดี๋ยวผมก็ search คำว่า ADA ก่อนนะครับ ADA นะครับ USDT แล้วก็ ADA up ADA up ADA UP นะครับ ตัวนี้เรามาสังเกตพฤติกรรมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่ future นะครับขอย้ำมันไม่ใช่ future มันเป็นทายว่าตัวแม่ขึ้นตัวแม่ลง ถ้าเกิดตัวแม่ลง 1%ตัวลูกก็ลง 3% 5%ถ้าเกิดตัวแม่ขึ้น 3 1ขึ้น 1%ตัวลูกก็จะวิ่ง 3-4%แต่ตอนนี้มาให้ดูนะครับดูตัว 2 ตัวล่างนะครับ ADA นะครับ ADA ธรรมดาหรือ ADA ปกติไม่ใส่ไข่ไม่ใส่ไม่ชุบแป้งทอดนะครับ เพราะว่ามันไม่ใหญ่กว่านะแล้ว ตัวนั้นมันบวกอยู่ 11.88%ตัวลูกวิ่ง19%นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าตลาดขาลงถ้าเกิดคนไหนทายว่า ADA ขึ้นเนี่ยก็แสดงว่าขาดทุนเยอะแล้วนะครับ แต่พอร์ตไม่แตกนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนทายว่า ADA ลงอ่ะมันลงตลาดลงเขาก็จะกำไร แต่ตอนนี้เรามาให้ดูว่า ADA up นะครับเป็นยังไงบ้างเรามาดูความคลาสสิกนะครับเพื่อนๆคิดดูนะครับ ลงมาจากเท่าไหร่ ลงมาจากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ future นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ 1 ดอลลงมาจาก 300 กว่านะครับ กรณีสมมุติมันอาจจะไม่ได้ง่าย แบบนี้อาจจะมี time decay หรือระยะเวลาในความคุ้มค่าหรือในการขึ้นไปด้วยนะครับ ก็ดูดีๆ จาก 1 ดอลนะครับ ขึ้นไป 300 กว่า ผมไม่แน่ใจว่าจะไปได้หรือเปล่านะครับ จากก้นไปตูดจากตรงนี้นะครับ 0.8 นี้ไปตรงนี้ไปได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ลงกลับมา แล้วมันจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ นั่นหมายความว่าเรามาดูตัว ADA หลักแป๊บเดียวลูก ตอนนี้อุ้มเด็กอยู่ด้วยนะครับ อีกมืออีกข้างหนึ่งโอเค เดี๋ยวดูใหม่ ลืมแล้ว โอเค ADA ปกตินะครับ ADA ไม่ใส่ไข่นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับมาจากประมาณ 1 บาท 2 บาท มาจาก 90 ตังค์ขึ้นไปตัว100ถ้าเกิดว่า ADA กลับตัวขึ้นไปที่ 3 ดอลนะครับ ADA กลับไปตัวที่ 3 ดอลก็แค่2-300%นะครับ สมมุติถ้าเกิด 1 ดอลเนี่ยไป 3 ก็ประมาณ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ 50 ตังค์ก็ประมาณ5 50 50 ไป 1 บาท 50 ไป 1 ดอลก็ 100%บาท 5 2 บาท 3 ประมาณ 3-400%นะครับเพื่อนๆ ก็เอามาบอกข่าวสั้นๆว่าถ้าเกิดว่าตัวแม่วิ่งไปแรงมากๆ ตัวลูกก็จะวิ่งแรง แต่ถ้าเกิดตัวแม่ลงแรง ตัวลูกก็จะลงแรงนะครับ โอเค ลงแรงลงงานนะครับผม คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ อุ้มเด็กอยู่ สวัสดีครับ